แล้วเขาผู้ใดก่อน
ตาเจริญ
อาจจะเริ่มถูกกันเนี่ย
จ้า
ตาเจริญที่ว่าเคยไปส่งเพิ่นน่ะล่ะยายลิ
โอ้ตุ้งครับ
จ้ะ ตาเจริญ
เขาเดียวเขาเจ้าไม่บ่
ข้าวใหม่ข้าวใหม่เบิด
โอ้อันนี้เขายังเนี่ย
เออ
ข้าวเหนียวกี่กระสอบหมด
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
สามเจ้าสาม
เออมานำกัน
ข้าวเหนียวสาม
มาเดียวใหญ่
พูดเอาพลังมันพาเออ
มาสีข้าวจ้ะมื้อนี้แม่จันมาสีข้าวเอาข้าวมาสีข้าวใหม่มาสี <laughs> โรงสีเพิ่น ข้าวหลายหลายเนาะข้าวหลายเพิ่นโพดเถอะข้าวเพิ่นสีโรงสีนี่เพิ่นสีข้าวงามคนก็เลยมาสีหลายมีแต่ข้าวใหม่พี่น้องพุ่นน่ะ ข้าวเต็มโรงสีเลยจองคิวเด้อพี่น้องเด้อ โรงสีเพิ่นสีดีข้าวงามว่าซั่นก็เลยพากันมาสีอยู่คนละหมู่บ้านจากบ้านแม่จันแต่ว่าเพิ่นว่าข้าวเพิ่นเม็ดงามเนาะ มีแต่ข้าวใหม่เนาะส่วนมากมีแต่ข้าวใหม่เนาะ ส่วนมากมีแต่ข้าวใหม่เนาะมาสี พุ่นน่ะข้าวหลายพี่น้องข้าวมาสีหลายหลายเนาะ โรงสีเพิ่น สีใหญ่ โรงสีสีข้าวบ้านเฮา วิธีสีข้าว แม่จันยายจันพามาโรงสีเอาข้าวมาสี ข้าวเพิ่นเม็ดงามงาม พาไปเบิ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ โรงสี ข้าวเพิ่น การสีข้าว ว่าข้าวเพิ่นบ้านข้าวเม็ดงามแต่ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่เนี่ยไหลลงมานี่ล่ะจ้าเพิ่นก็แยกเข้าไป แยกห้ำแยกเข้าไปอันนี้เป็นข้าวเม็ดดีๆก็ไหลลง ไหลลงมานี่ ไหลลงช่อง เข้าไปก็แยกให้พอเข้าไป จินตนกรรมการทำสีข้าวทันสมัยเนาะค่ะ แยกออกข้าวงามงามเม็ดข้าว ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่เม็ดอ้วยช่วยอยู่เม็ดงามครับพี่น้อง ข้าวเม็ดงามงาม โรงสีบ้านเราเนาะค่ะก็เป็นโรงสีแบบทันสมัย คนเอาข้าวมาสีส่วนมากจะเป็นข้าวใหม่ เป็นข้าวใหม่เนาะค่ะมีแต่ข้าวใหม่เนาะ <laughs> สีข้าวหลายคัก โรงสี นะยายจันเอาข้าวมาสี โรงสีเพิ่นข้าวงามงามเม็ดข้าวเนาะค่ะสีข้าวมีแต่เม็ดงามงาม เม็ดอ้วยช่วยอยู่เม็ดข้าวเพิ่น เป็นโรงสีคนก็มาหลายบ้านเฮาก็มาพี่เบิด สีข้าว เม็ดข้าวขาวขาว ข้าวใหม่ส่วนมากสิมีแต่ข้าวใหม่เนาะ คนได้ข้าวใหม่ก็เอาข้าวใหม่มาสีกัน ได้ไปเฮ็ดข้าวหลามเนาะค่ะ สีไปแล้วไปนึ่งกิน เพิ่นสีข้าวงามงาม มีแต่เม็ดงามงาม โรงสีเพิ่น คลิปนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมเด้อค่ะ